แม่ครับแม่ได้ยินข่าวฆาตกรต่อเนื่องเข้ามาในเมืองนี้หรือเปล่าครับแม่ใครจะกล้าเข้ามาที่นี่ล่ะลูกนายอำเภอที่นี่เก่งจะตายนี่แน่ตายนายอำเภอเก่งมากเลยนะนี่แน่ตายตายกันทั้งห้องไปเลย <laughs> เออปืนอยู่ที่นี่ไม่มีใครกล้าแย่งแล้วเฮ้ยน้ำชาก็ตายแล้วโอ้โหน้ำชาฉันขอโทษนะฉันไม่ได้ตั้งใจแม่แม่ครับอย่าอย่าอย่าบอกนะว่าแม่แม่เป็นฆาตกรโรคจิตต่อเนื่องคนนั้นน่ะแกหุบปากไปเลยนะเคโรไม่งั้นฉันจะฆ่าแกอีกคนนึง สวัสดีค่ะสวัสดีน้องๆทุกๆคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง N N B CLUB ค่ะวันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox อีกเช่นเคยเอาละค่ะสำหรับวันนี้เราอยู่กันในแมป Murder นะคะหรือว่าแมปฆาตกรรมต่อเนื่องนั่นเองเอ๊พี่ซูซี่ของเราจะได้เป็นอะไรนะเดี๋ยวเขาไปดูพร้อมๆกันในเกมเลยค่ะไปกันเลยแม่ครับว่าแต่แม่ไม่กลัวเหรอครับเห็นเขาบอกว่าที่นี่น่ะมีฆาตกรต่อเนื่องด้วยนะครับแม่แม่ไม่กลัวหรอกลูกเรามาที่นี่นะเพื่อมาทำการสำรวจเมืองนี้กันนะสิว่าคนที่เนี่ยเขาเป็นอยู่กันยังไงเอ๊ะตอนนี้พี่ซูซี่ของเราเป็นฆาตกรนะคะ <laughs> เจ้าเคโรยังไม่รู้ตัวอีกอือหือเดี๋ยวมาด้านล่างก่อนน้ำชาอย่าตามฉันให้เยอะนะฉันฆ่าเธอทิ้งจริงด้วย <laughs> เอาล่ะเดี๋ยวเราลองไปด้านบนดูนะคะเราจะต้องหาที่ลับตาคนในการฆ่าก่อนนะคะนี่ไงเจอแล้วอุ้ยสองคนเลยนี่แน่ตาย <laughs> ตายทั้งคู่เลยนะคะเนี่ยเฮ้ยน้ำชานี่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 เธอเป็นฆาตกรนี่นะเธอเธอจะฆ่าฉันหรือเปล่าเนี่ยฉันไม่ฆ่าเธอหรอกไม่ต้องห่วงเก็บปากให้มิดด้วย <laughs> ห้ามส่งเสียงดังนะน้ำชานะแม่แม่แม่กลายเป็นฆาตกรฆ่าคนแล้วเหรอครับเนี่ยแม่แม่ทำไมน่ากลัวจังเลยนี่ไงโอ้โหนายอำเภออยู่นี่เหรอนี่แน่ตายแกจะแย่งปืนใช่ไหม <laughs> ฆ่าตายสองคนเลยตอนเนี้ยเฮ้ยนอนเกลื่อนเลยอุ้ยตายแล้วน้ำชาอุ้ยนี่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 เราหลงฆ่าน้ำชาไปเหรอเนี่ยเฮ้ยฉันขอโทษนะน้ำชาฉันไม่ได้ตั้งใจแม่แม่แม่กลายเป็นฆาตกรต่อเนื่องฆ่าผู้บริสุทธิ์ไปหมดเลยทำไมทำไมแม่ถึงใจร้ายแบบนี้ล่ะครับแม่นี่มันในเกมนะเคโรเขาให้เราเป็นฆาตกรเราก็ต้องทำการฆ่าเดี๋ยวขอดูด้านในก่อนนะมีใครไหมอือหือด้านในไม่มีใครสักคนเลยเหรอเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูด้านนอกกันต่อเลยนะคะรู้สึกว่าปืนจะอยู่ด้านในน่าจะไม่มีใครเห็นนะตอนนี้โอเคไปด้านนอกกันต่อเลยเคโรเอ๊ะมีใครอยู่แถวนี้บ้างนั่นไงอยู่ด้านล่างคนนึงเดี๋ยวด้านบนเอาไว้ก่อนเดี๋ยวมาดูด้านล่างนี่ไงเจอแล้วจะไปไหนแกจะไปไหนอย่าอย่าอย่าฆ่าฉันนะอือตายเลย <laughs> เออฉันเป็นฆาตกรจะมาบอกว่าอย่าฆ่าได้ยังไงฆาตกรต่อเนื่องนะเนี่ยเอ๊ะไปไหนกันหมดไปไหนกันหมดเอ๊ะไม่เห็นใครสักคนเลยตอนนี้อยู่ที่ไหนกันน่ะอือหื ในห้องนี้หรือเปล่าหลบหรือเปล่าขอดูหน่อยดิขอดูหน่อยดิเอ๊ะไม่มีใครเลยอะเคโรบเขาไปไหนกันหมดเนี่ยเดี๋ยวไปดูชั้นบนต่อเลยนะคะแม่ครับแม่แม่จะฆ่าให้หมดจริงๆเหรอครับเนี่ยทำไมผมผมกลัวจังเลยครับแม่นี่ไงเจอแล้วอีกคนหนึ่งจะไปไหนเดี๋ยวนะอืออย่าอย่าทำอะไรฉันนะเอือก <laughs> ตกลงมาตายเลยโอ้โหจบเกมเรียบร้อยแล้วนะคะเนี่ย พี่ซูซี่ของเราเนี่ยฆ่าตายเกลี้ยงหรือเปล่าไหนขอดูหน่อยสิเออนายอำเภอก็ตายนะคะเอาละเก็บเกลี้ยงเลย <laughs> นี่แม่สังหารหมู่เลยเหรอครับเนี่ยทำไมโหดร้ายจังเลยเคโลบมันเป็นเกมลูกมันเป็นเกมเอาละค่ะตอนนี้มีลูกบ้านนะคะมาแจ้งเราค่ะเพราะว่าพี่ซูซี่ของเราเนี่ยเป็นนายอำเภอนั่นเองมีลูกบ้านบอกว่ามีการฆาตกรรมเกิดขึ้นค่ะเราซึ่งเป็นนายอำเภอเราจะต้องไปผดุงความยุติธรรมนะคะเอาละเดี๋ยวตามลูกบ้านไปเลยอยู่ที่ไหนอะฆาตกรมาทางนี้เลยครับนายอำเภอผมเห็นเขาฆ่าคนอยู่แถวนี้ครับจัดการยิงเขาให้ผมด้วยนะครับโอเคเลยเดี๋ยวฉันกำลังตามมาอยู่นะเอ๊ะแล้วใครเป็นฆาตกรแล้วเนี่ยอยู่ไหนอ่ะน้ำชาระวังด้วยนะเดี๋ยวฉันไปดูด้านหน้าให้เองนะว่าใครเป็นฆาตกรโอ้โหน้ำชาโดนค่ะ <laughs> เห็นแล้วนี่ไงนี่ไงแกฆ่าลูกบ้านฉันเหรอ <laughs> โอ้ยตอนนี้พี่ซูซี่ของเราก็กำจัดฆาตกรได้สำเร็จนะคะอ่าเอาความสงบสุขเนี่ยกลับคืนสู่หมู่บ้านนั่นเองหืมฆ่าลูกบ้านเราไปเยอะเลยนะเนี่ยคนเนี้ยแม่คะผู้หญิงคนนี้เขาเป็นฆาตกรที่โหดเหี้ยมพอๆกับแม่เลยนะครับเนี่ยอุ้ยเคโรตอนนี้แม่เปลี่ยนใจแล้วนะลูกแม่เป็นคนดีแล้ว <laughs> เอาล่ะเดี๋ยวมาเริ่มเกมใหม่กันเลยโอ้โหตอนนี้พี่ซูซี่ของเราเนี่ยได้เป็นนายอำเภออีกแล้วค่ะน้องๆเย้โชคดีชะมัดเลยนะเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูด้านนอกกันต่อเลยนะคะอืมฆาตกรอยู่ที่ไหนเนี่ยจะบอกว่าในแมปนี้เนี่ยคนที่สามารถฆ่าผู้ร้ายได้เนี่ยคือฮีโร่ของเกมนะคะแต่ว่าพี่นุ้ยจะใช้คำว่านายอำเภอแทนนะคะน้องๆเพราะว่ารู้สึกว่าสไตล์แมปเนี่ยมันจะไปคล้ายๆกับคาวบอยนั่นเองที่ว่ามีปืนแนบข้างนะคะอ่าเดี๋ยวเราไปหาทางหลบก่อนเพราะว่าตอนนี้ยังไม่รู้ว่าใครเป็นโจรนะคะเดี๋ยวเราจะไปหลบในนี้อุ้ยเดี๋ยวนะ <laughs> เฮ้ยเสียงติ๊ดเมื่อกี้ตายแล้วรู้กันหมดเลยคราวนี้เฮ้ยเมื่อกี้นายได้ยินเสียงอะไรหรือเปล่าวะติ๊ดติ๊ดน่ะฉันรู้แล้วว่าใครเป็นนายอำเภอคนใหม่ของที่นี่สงสัยอยู่ด้านในแน่นอนเลยเฮ้ยเฮ้ยนี่นายได้ข่าวนายอำเภอคนใหม่ที่จะมาที่นี่แล้วใช่ไหมฉันว่าฉันเห็นแล้วนะเมื่อกี้แวบๆอ่ะอือหือมีคนรู้แล้วนะคะเนี่ยแสดงว่าฆาตกรต้องรู้แน่ๆเลยว่าเป็นเราเนี่ยนั่นไงอยู่ด้านนอกนะคะเฮ้ยใครนั่นไงเจอแล้วเห็นแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวออกไปด้านนอกอุ้ยไม่ได้เขากำลังมาพี่หนีแล้วฆาตกรกำลังตามน้ำหวานมาเอือกอือนี่แน่ตายตายฆ่าน้องฉันเหรอ <laughs> โดนฆ่าตายเลยนะคะเนี่ยโอ้โหเมื่อกี้ช่วยน้ำหวานไม่ทันค่ะน้ำหวานโดนฆ่าไปเลยอ่ะโหดมากเลยนะคะเนี่ยฆ่าไปกี่คนเนี่ย สองสี่ฆ่าเพื่อนเราไปสี่คนด้วยกันค่ะแม่ช่วยพี่น้ำหวานไม่ทันพี่น้ำหวานตายเลยอ่ะพี่ขอโทษด้วยนะน้ำหวานเอาละค่ะตอนนี้เรามาเริ่มเกมใหม่อีกรอบนึงค่ะโอ้โหพี่ซูซี่ของเราโชคดีจังเลยเป็นนายอำเภออีกแล้วเหรอเนี่ยแม่ระวังฆาตกรด้วยนะครับเขาโหดมากๆเลยนะครับแม่เขาอาจจะฆ่าเราตายได้โอเคแม่จะพรางตัวให้มันดีๆเลยเฮ้ยเอาละมีการฆ่ากันต่อหน้าเรานะคะนี่แน่ตาย <laughs> ตายเลยแกฆ่าต่อหน้าฉันเลยเหรอเนี่ยหืมโหดร้ายมากเลยช่วยน้ำหวานไม่ทันนะคะเมื่อกี้น้ำหวานโดนมีดซัด <laughs> โดนเขาขว้างมีดใส่ตายเลยอ่ะแถมเขายังฆ่าลูกบ้านเราไปอีกสองคนด้วยกันนะคะอ่าเป็นฆาตกรต่อเนื่องอีกรายหนึ่งที่เราสามารถกำจัดได้นะคะเนี่ยเมื่อกี้น้ำหวานวิ่งไม่ทันค่ะน้ำหวานก็เลยตายเลยอ่ะพี่ขอโทษด้วยนะน้ำหวานพี่ช่วยน้ำหวานไม่ทันอีกแล้วอ่ะตาย <laughs> ตายรอบสองแล้วนะคะน้ำหวานของเราโอเคค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มเกมใหม่กันเลยนะคะฮะพี่ซูซี่ของเราเป็นฆาตกรเหรอเนี่ยโอ้โหตายแล้วเราจะต้องทำการฆ่าผู้บริสุทธิ์นะคะเฮ้ยฉันขอโทษด้วยนะทุกคนฉันไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าพวกเธอนะเอ้ยเธอเธอรู้หรือเปล่าว่าใครเป็นฆาตกรอ่ะฉันไม่รู้เลยว่าใครเป็นฆาตกรนี่แน่ฉันไม่รู้จริงๆ <laughs> ขาชี้โดชี้เดเลยเฮ้ยฉันขอโทษด้วยนะฉันไม่รู้ฉันไม่ได้ตั้งใจฉันรู้เท่าไม่ถึงการนะทุกคน <laughs> เอาล่ะด้านนี้อีกคนนึงค่ะนี่นี่เธอเห็นฆาตกรหรือเปล่าฉันไม่เห็นฉันขอโทษเอาเฮ้ยตายแล้วเฮ้ยเดี๋ยวนะน้ำหวานพี่ไม่เห็นโอ้ยไม่เห็นน้ำหวานนะคะเนี่ยว่าอยู่ด้านหลังโอ้ยน้ำหวานตายเลยพี่ขอโทษนะโอ้ยไม่เห็นน้องของเรานะคะว่าตามมาด้านหลัง <laughs> ฝันมั่วเลยเมื่อกี้อืมตายเลยเนี่ยแม่ครับแม่แม่คะพี่น้ำหวานทำไมครับแม่ไม่เห็นนะสิเมื่อกี้โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไงเจออีกคนนึงนะคะเฮ้ยหลบดีจังเลยนายฉันหลบอืหลบฆาตกรเหรอ <laughs> โดนฆ่าโอ้ยมือชี้เลยนะเนี่ยเอานี่อีกคนนึงเหรอเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวจะไปไหนจะไปไหนนี่แน่ตายตายไปไหนไปไหนมานี่มานี่เจ้าหัวเหลืองมานี่เร็วๆเข้าหูเฮ้ยตายแล้วอุ้ยลืมเก็บมีดลืมเก็บมีดอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหนีก่อนนายอำเภอมาอุ้ยเราจะต้องทำการซัดมีดนะคะเนี่ยอื <laughs> กำลังจะบอกว่าจะซัดมีดใส่นายอำเภอนะคะอืเข้าไปรับลูกกระสุนปืนเขาเลย <laughs> ตายมาเลยนะเนี่ยเฮ้ยฆ่าได้เยอะหรือเปล่าสองสี่หกเจ็ดนะคะอ่าก็ถือว่าโอเคใช้ได้เอาละอืมคอมค้างแล้ว <laughs> เน็ตหลุดทั้งวันเลยนะคะจะบอกว่าพี่นุ้ยเล่นเอ่อ map Murder เนี่ยเน็ตหลุดทั้งวันเลยวันนั้นน่ะเอาละค่ะตอนนี้เราก็มาเข้าเล่นเกมกันอีกรอบนึงเลยนะคะอ่าตอนนี้มีน้องๆแล้วก็เพื่อนๆเยอะแยะมากมายเลยนะเนี่ยเมื่อกี้เจอออมสินนะคะน้องออมสินก็มาร่วมเล่นเกมกับเราด้วยเอ๊ะตอนนี้เราเป็นประชาชนคนธรรมดาค่ะเป็นผู้บริสุทธิ์นั่นเองนะคะต้องหาที่ซ่อนก่อนละอืมจะไปซ่อนที่ไหนเนี่ยออมสินมาทางนี้หน่อยนี่ <laughs> หาที่ซ่อนก่อนนี้ฉันไม่รู้ว่าฉันจะไปซ่อนที่ไหนอะแม่ครับด้านนอกมันโล่งมากเลยนะครับเนี่ยใช่แล้วนี่ไงมีเหรียญด้วยเดี๋ยวเก็บตังค์ก่อน <laughs> นี่นี่พี่ซูซี่ของเราเนี่ยห่วงเก็บตังค์เดี๋ยวก็ตายไม่รู้ตัวเหรอ <laughs> ยังไม่หาที่ซ่อนอีกนะคะเนี่ยนี่ออมสินเราจะไปอยู่ที่ไหนกันดีอะหาที่ซ่อนก่อนดิเอ๊ะนายอำเภออยู่ตรงนี้นี่นี่ไงนายอำเภออยู่ตรงนี้เธอไม่ต้องกลัวหรอกนะพวกเราน่ะอยู่ใกล้นายอำเภอปลอดภัยที่สุดเลยใช่ไหมออมสินอ่างั้นเราก็อยู่ใกล้ๆนายอำเภอของเราเลยนะคะเอ๊ะนายอำเภอทำไมวิ่งหนีเราล่ะเนี่ยพวกเธออย่ามาใกล้ฉันนะเดี๋ยวพวกเธอเป็นโจรฆ่าฉันตายจะทำยังไงโอ้โหนายอำเภอกลัวลูกบ้าน <laughs> ตายแล้วนายอำเภอกลัวลูกบ้านนะคะเราจะทำยังไงเนี่ยใครจะปกป้องเราล่ะเนี่ยไปใกล้ก็ไม่ได้ด้วยเนี่ยเอาไปไหนแล้วนายอำเภอนี่ไงอยู่ตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราอยู่ใกล้ๆนายอำเภอรู้สึกว่าจะปลอดภัยที่สุดนะคะเนี่ยไปละไปละนายอำเภอหนีเราแล้วค่ะ <laughs> เดี๋ยวเราไปใกล้ๆก่อนนายอำเภอรอด้วยสิเฮ้ยเฮ้ยตายแล้วนายอำเภอโดนฆ่า <laughs> หนีก่อน <laughs> อุ้ยเออคิดว่าอยู่ใกล้นายอำเภอจะปลอดภัยนะคะเนี่ยพวกเธอหนีเร็วๆเข้าหนีเร็วๆเข้านายอำเภอตายแล้ว <laughs> เฮ้ยฉันขอหลบที่นี้ก่อนนะฉันฉันเห็นมันฆ่านายอำเภอด้วยฉันก็เห็นกับตานะเมื่อกี้ภาพยังติดตาอยู่เลยนะคะเนี่ยเฮ้ยนายอำเภอเราโดนฆ่าต่อหน้าต่อตาเลยเดี๋ยวเราจะไปทำการแย่งปืนมานะคะอุ้ยดูสิเพื่อนเราตายไปหมดเลยอะเฮ้ยตายแล้วมันยังอยู่นี่ <laughs> มาใกล้ๆอืมมีด <laughs> มีดผ่านหัวเราไปนิดเดียวเองเกือบตายอุ้ยโหดมาก <laughs> นี่นี่นี่แกจะโหดไปไหนเนี่ยเดี๋ยวฉันไปดูให้เองนะเธออยู่ตรงนี้เลยนี่นี่เธอระวังด้วยนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรฉันจะไปเอาปืนมาให้ได้เลยเธอคอยดูนะจับตาดูฉันให้ดีด้วยเอ้ยเดี๋ยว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 ฉันฉันฉันไม่กล้ามันอยู่ตรงนั้น <laughs> เดี๋ยวนะมันอยู่ตรงนั้นมันอยู่ตรงนั้นฉันหนีก่อน <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวดิอุ้ยมันมาแล้วค่ะตอนนี้โจรมาแล้วทุกคนระวังด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะตามมาหรือเปล่าไหนขอดูหน่อยเอ๊ะไปไหนแล้วอะ เอาไปไหนหรือว่าจะลงมาด้านล่างเดี๋ยวฉันไปดูเองนะโอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วหนีก่อนแล้วทุกคนหนีแล้วเร็ว <laughs> โอ้ยแต่ละคนเพื่อนเราหนีกันหมดเลยอะเฮ้ยไปไหนแล้วไปไหนแล้วโอ้ยโดนซัดเกือบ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 ไปแล้วเมื่อกี้แม่ครับแม่ระวังด้วยสิครับหาที่หลบก่อนดีกว่าไหมครับผมว่าเนี่ยแม่ก็ว่าอย่างนั้นละลูกเดี๋ยวเราอยู่ในนี้ก่อนแล้วกันนะเอาออมสิน <laughs> ออมสินว่าหลบอยู่ในนี้นะคะนี่เธออยู่ในนี้แหละปลอดภัยที่สุดแล้วไม่ต้องออกไปหรอกนะฉันอยู่ในนี้ตั้งนานแล้วเนี่ยอืมจบเกมเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ฆาตกรเนี่ยเฝ้าปืนไว้อย่างดีเลยอะเราไปแย่งปืนมาเพื่อช่วยเพื่อนๆของเราไม่ได้เลยนะคะโอ้ยรอดกันอยู่แค่สองคนน่ะมีพี่ซูซี่ของเรากับออมสินนะคะ <laughs> อยู่ในห้องใต้ดินด้วยกันรอดกันอยู่แค่สองคนเฮ้ยเกือบไปแล้วนะเนี่ยดูสิฆ่ากับเกลี้ยงห้องเลยอะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มเกมใหม่กันเลยตอนนี้พี่ซูซี่ของเราเป็นนายอำเภอของที่นี่นะคะเราจะต้องทำการปกป้องลูกบ้านของเราเองอะเอ๊ะว่าแต่ฆาตกรเป็นใครล่ะเนี่ยเดี๋ยวนะขอดูหน่อยสิอืมใครเป็นฆาตกรนะเนี่ย ยังไม่มีใครนะคะตอนนี้ยังมีแค่น้องๆแล้วก็เพื่อนๆของเราอยู่ที่นี่กันนะคะเอาน้ำชาอยู่ตรงนี้น้ำชาไปยืนทำไมอะล่อเป้าอุ้ยเดี๋ยว <laughs> น้ำชาเป็นฆาตกรอย่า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 มาฆ่าฉันน้ำชา <laughs> อุ้ยซัดมีดใส่เพื่อนเราเลยเฮ้ยหลบเร็วทุกคนหลบเร็ว
แย่แล้วฆาตกรหัวม่วงเอือก
อือตายเลย <laughs> เพื่อนเราตายไปหนึ่งคนแล้วค่ะเฮ้ยน้ำชาโหดมากเลยหูยด้านบนสอง <laughs> เก็บไปอีกสอง
พวกเธออยู่ที่ไหนกันหมดไหมฉันฆ่าหน่อยสิ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวได้ยินเสียงฆ่าอยู่ด้านบนอีกนะคะ <laughs> น้ำชาโหดมากๆเลยนะคะเนี่ยเดี๋ยวเราปล่อยให้น้ำชาฆ่าเพื่อนๆเราไปก่อน <laughs> เป็นการเล่นเกมที่สนุกมากเลยรู้ว่าฆาตกรมันพรรคพวกเดียวกันกับเราเนี่ย <laughs> เอาละอุ้ยน้ำชาวิ่งวุ่นเลยนะคะเนี่ย
เฮ้ยตายแล้วยายหัวม่วงเป็นฆาตกรน่ะหนีก่อนเร็วหนีเร็วทุกคนหนีเร็วทุกคนใครเป็นนายอำเภอเนี่ย
<laughs> ขอโทษนะออมสินฉันบอกไม่ได้ <laughs> ฉันปล่อยน้ำชาเล่นไล่ฆ่าเพื่อนๆก่อนเอาละเอาฮานะคะ <laughs> เดี๋ยวเราทำการปล่อยน้ำชาไปก่อนนะคะเดี๋ยวใกล้หมดเวลาเราค่อยไปจัดการกัน <laughs> เก็บทีเดียวเลยอ่าให้เวลาน้ำชาสนุกสนานในการเป็นฆาตกรก่อนนะคะ
แม่ครับทำไมแม่ปล่อยให้น้ำชาทำแบบนั้นล่ะครับแม่
อืมมันเป็นเกมนะลูกไม่เป็นไรหรอก
นี่เธอระวังด้วยนะยายหัวม่วงนะเป็นฆาตกรเฮ้ยทำไมตรงนี้มีรูฉันไปหลบอีกที่ดีกว่า
อืมเพื่อนเรา <laughs> วิ่งวุ่นกันใหญ่เลยนะเนี่ยอุ้ยน้ำชาลงมาแล้วค่ะตอนนี้ <laughs> อย่านะน้ำชาอย่าฆ่าฉันนะ <laughs> เดี๋ยวปล่อยให้น้ำชาเล่นสนุกไปนิดนึงก่อนนะคะเอาละพอแล้วล่ะหมดเวลาแล้วน้ำชาหมดเวลาของเธอแล้วหมดเวลาสนุกแล้วเธอก็ตายไปซะตอนนี้ <laughs> นี่เนี่ยตายไปเลยหืมตอนนี้น้ำชาตายเรียบร้อยแล้วนะคะอ๋อเรากำจัดฆาตกรให้กับหมู่บ้านของเราเรียบร้อยแล้วค่ะ
ใครเป็นนายอำเภอเมื่อกี้ฉันไม่เห็นเลยฉันก็ไม่เห็นเหมือนกันได้ยินแต่เสียงป้องป้องแล้วฆาตกรมันก็ตายเลย
<laughs> รู้สึกว่าน้ำชาเนี่ยจะฆ่าคนไปได้ทั้งหมดห้าคนนะคะถือว่าเก่งมากๆเลยนะเนี่ยโอเคเดี๋ยวเรามารอด่านใหม่กันต่อเลยค่ะว้าวน้องๆเรามาร่วมเล่นเกมเยอะแยะมากมายเลยนะเนี่ย
ขอผมเล่นด้วยนะครับ
อ่าระวังตัวด้วยล่ะเราจะต้องอยู่ทีมเดียวกันโอเคไหม
โอเคครับผมเราเนี่ยจะต้องอยู่ทีมเดียวกัน
เอาล่ะเริ่มเกมใหม่เลยนะคะตอนนี้พี่ซูซี่ของเราเป็นอะไรเนี่ยเป็นคนธรรมดานั่นเองนะคะเอ๊ะได้ยินเสียงปืนด้านนอกอ่ะอยู่ที่ไหนอ่ะ
พี่คะหนูว่าฆาตกรจะต้องอยู่ข้างนอกแน่นอนเลยค่ะ
พี่ก็ว่าอย่างนั้นแหละได้ยินเสียงมาจากด้านนอกนะคะโป้งปังโป้งปังเลยเมื่อกี้อ่ะเอ๊ะใครอ่ะใครเป็นฆาตกรอ่ะอือหือวิ่งวุ่นกันเลยด้านนอกอ่ะใครอ่ะเดี๋ยวขอดูหน่อยนะเอ๊ะไม่เห็นนะคะตอนนี้เรายังไม่เห็นเดี๋ยวเดี๋ยวทำการเก็บตังค์ก่อน <laughs> ยังไม่เห็นว่าใครเป็นฆาตกรเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ด้านในนะคะเราก็ยังปลอดภัยอยู่นั่นเองอืมฆาตกรอยู่ที่ไหนเฮ้ยเดี๋ยวได้ยินเสียงมีดแล้วเฮ้ยมีมีการตายมีการตายเกิดขึ้นนั่นไงต้องเป็นสองคนนี้แน่นอนเลยผู้หญิงกับผู้ชายเอ๊ะทำไมเขาอยู่ด้วยกันทีมเดียวกันหรือเปล่าออมสินเมื่อกี้นายเห็นไหมอะใครฆ่า
ฉันรู้แล้วว่าใครเป็นฆาตกร
ออมสินนายรู้ใช่ไหม นั่นไงนายเห็นหรือเปล่าเมื่อกี้เขาอยู่กับผู้หญิงคนนั้นน่ะ
เธอไม่ต้องห่วงหรอกนะเราน่ะอยู่ทีมเดียวกันเธอไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวด้วย
อืมออมสินนั่นไงเขาฆ่าน้องเราไปแล้วออมสิน
นี่ไงฉันมีปืนเธอเห็นไหมเนี่ย
อ๋อตอนนี้ออมสินมีปืนนะคะอุ้ยสุดยอดมากเลยออมสินนายต้องจัดการมันให้ได้นะ
ฉันรู้ฉันรู้เธอไม่ต้องห่วงหรอกฉันจะจัดการมันให้เองอย่าห่วงไปเลยพวกเราน่ะอยู่ทีมเดียวกันอยู่แล้วรู้สึกว่าฆาตกรตอนนี้กำลังไล่ฆ่าคนเป็นผักปลาเลยนะเนี่ย
เธอดูสินั่นไงนอนตายเกลื่อนเลย
ตามฉันมาทางนี้เดี๋ยวฉันจะไปฆ่ามันเอง
แม่ตามพี่ออมสินไปเลยครับพี่ออมสินจะไปกำจัดคนร้ายแล้วครับแม่โอเคตอนนี้เรากำลังจะตามออมสินไปแล้วนะคะโอ้โหออมสินเป็นสุดยอดฮีโร่ในดวงใจของเราเลยนะเนี่ยโอ้โหตายไปแล้วค่ะ <laughs> สุดยอดมากๆเลยออมสินเก่งมากๆเลยอะ
เมื่อกี้เราเกือบตายแล้วนะคะเนี่ยถ้าไม่ได้พี่ออมสินช่วยเนี่ยเราจะต้องตายกันหมดแน่ๆนอนเลย
ใช่แล้วล่ะออมสินเก่งมากๆเลยนะคะอุ้ยฆาตกรฆ่าเพื่อนเราไปสี่คนค่ะอืมสุดยอดมากเลยนะเนี่ยออมสินเก่งมากๆเลยฉันยกนิ้วให้นายเลยนะเนี่ย <laughs> พวกเราเนี่ยรอดได้เพราะออมสินนะคะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มเกมใหม่กันต่อเลยตอนนี้พี่ซูซี่ของเราก็เป็นคนธรรมดานะคะเนี่ยหรือว่าผู้บริสุทธิ์นั่นเองเราจะต้องทำการหาที่ซ่อนค่ะเฮ้ยปืนใครอ่ะปืนใครอยู่ตรงนี้
แม่ครับทำไมมีปืนลอยอยู่ตรงนี้ล่ะครับเนี่ย
ใช่แล้วทำไมเราเก็บไม่ได้อ่ะออมสินหรือว่านายเป็นเนี่ยนายเป็นนายอำเภอใช่ไหม
ฉันไม่ได้เป็นนะรอบนี้น่ะว่าแต่ว่าพวกเราน่ะหาที่ซ่อนกันดีกว่า
ใช่แล้วล่ะออมสินเดี๋ยวฉันเก็บตังค์ก่อนนะ <laughs> ใครเป็นนายอำเภอ
เนี่ยหนูเองค่ะพี่หนูเป็นนายอำเภอเองนี่ไงหนูมีปืนด้วย
โอ้โหน้องเราเป็นนายอำเภอสุดยอดมากเลยเดี๋ยวเดี๋ยวได้ยินเสียงฆ่ากันอะใครอะใครฆ่าเฮ้ยใครเป็นโจรอะตอนนี้
แม่ไม่ต้องห่วงนะคะพี่เขามีปืน
ไม่ห่วงไม่ได้หรอกลูกอุ้ยนั่นไงเจอแล้ว <laughs> ฆาตกรหูยโดนฆ่าตายแล้วค่ะโอ้ยฆาตกรเป็นน้องๆของเราเองนะคะอือหือฆ่ากันเอง <laughs> ทีมเดียวกันฆ่ากันเองนะคะตอนนี้จบเกมเรียบร้อยแล้วค่ะน้องๆว้าวสุดยอดไปเลยนะเนี่ยเอาละค่ะเป็นไงกันบ้างคะชอบกับคลิปนี้กันหรือเปล่าถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับพี่นุ้ยด้วยนะคะสำหรับวันนี้พี่นุ้ยแล้วก็น้องๆทุกๆคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ